สวัสดีครับท่านกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดอโศการามนะครับ ก็มาวันนี้ตั้งใจมาไหว้พระสวดมนต์นะครับ มาทำบุญที่นี่ก็เลยอยากจะแนะนำวัดให้กับกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่อยากจะมาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอีกสักที่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ท่านพ่อลีซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ มาสร้างไว้นะครับ ตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็สร้างสถานที่ไว้เหมาะแก่การมาไหว้พระสวดมนต์มาแสวงบุญนะครับก็อยากให้ทุกท่าน ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็อยากให้มามาเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ผมก็แผ่นให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเนาะอืม มีอะไรบ้างนะครับอ่าที่วัด อืม ครับนี่ก็เป็นก็เรียกพระธุตังคธาตุเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมมาดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปไปดูกัน
ก็ต้องขอเรียนทุกท่านว่า เดี๋ยวพอผมเข้าไปใน พระอุโบสถเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มี สามารถบรรยายได้สดๆนะครับ ก็ที่ผมพูดนี่ก็คือเป็นบรรยายการบรรยายข้างนอกนะครับในอุโบสถนี้จะมีคน นั่งสมาธิกันอยู่นะ พอดีผมมาช่วงจังหวะที่เขาเริ่มทำวัดเย็นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มทำวัดเย็นเนี่ยก็จะมีพระแล้วก็ญาติโยมนะครับมานั่งสมาธิเพื่อที่จะมาสวดมนต์ ทำวัดเย็นกันนะครับ ซึ่งเป็นช่วงนี้ก็เขากำลังนั่งสมาธิกันอยู่นะครับทำให้ผมไม่สามารถบรรยายได้ก็ท่านก็ดูบรรยากาศนะครับว่าน่ามานั่งนะครับบรรยากาศกว้างขวางเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับมานั่งสงบจิตสงบใจนะครับการปฏิบัติธรรมนี้ไม่ใช่ว่าอายุมากแล้วค่อยมานะครับมันทำได้ทุกทุกเวลานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับอยากจะไม่รู้จะไปไหนดีก็แนะนำนะครับวัดอโศการามนะครับมา สวดมนต์มานั่งสมาธิ นะผ่านกับรถผ่านแวะสัก สิบยี่สิบนาที นะครับก็ถือว่าดีครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น หีบศพนะครับ ที่ใส่สรีระของ ท่านพ่อลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของท่านพ่อลีผู้ที่ร่วมผู้ที่สร้างวัดนี้นะครับนี่ก็จะเป็น รูปเหมือนของท่านนะครับก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะอัฐบริขารของท่านนะครับก็จะมีมีบาตรผ้าไตรนะก็จะเก็บไว้นะ ให้ลูกศิษย์ได้ดูนะครับ นะอันนี้คือในส่วนของ ห้องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประวัติของท่านพ่อลีนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ นะครับเราก็ได้บรรยากาศพระทำวัดเย็นไปด้วยนะครับเนี่ยมาวัดก็ดีอย่างนี้แหละครับ <laughs> นะ ดีกว่าไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ <laughs> นะครับมีความสุขกว่ากันเยอะนะครับ นะครับ มองไปขวาหน่อยก็จะเป็น เสาอโศกที่จำลองมานะครับนะครับ ได้บรรยากาศพระจำวัดสวดมนต์ด้วยนะครับ ไปเราไปต่อ ครับนี่ก็เป็นส่วนของพระทุตังคะเจดีย์ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นที่เก็บอัฐิหรือว่า พระอธิธาตุนะ ของพระครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับจะอยู่ที่นี่แล้วก็รูปปั้นของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่นี่ต้องยอมรับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์การแต่งตัวอะไรก็ต้องเรียบร้อยนะครับที่จะมาที่นี่นะครับเพื่อให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับอันนี้เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนี้ก็จะเป็น รูปหล่อนะครับของครูบาอาจารย์ ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาไหว้กราบพระกันก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามากราบพระกันก่อนนะครับจะมีรูปหล่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ไปเดินไปดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะพาท่านไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ครับผมก็ไม่ได้บรรยายมากนะครับว่าท่านเป็นใครบ้างนะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเหล่านี้ก็จะเป็นพระสายกรรมฐานนะครับ ที่ปฏิปฏิบัติปฏิบัติชอบนะครับ นะครับ นะครับอ่า อ่านี่นะครับ อ่าจบเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูครูบาอาจารย์กันนะครับ อธิธาตุ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์นะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับนี่ ของเป็นของหลวงปู่เสานะครับอ่าหลวงปู่เสานะครับ อ่านี่อธิธาตุหลวงปู่เสานะครับอ่า นี่ครับอืม นะครับ กับมาเป็นของหลวงปู่มั่นนะครับ นะครับอาทิตย์นะ นะครับ อ่านี่ครับอธิษฐานหลวงปู่มั่นนะครับอ่าดูกันให้ชัดๆนะครับอ่า นะครับอ่า ครับนี่ก็เป็นรูปรูปหล่อหลวงปู่มั่นนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ดุลนะครับ อ่านี่อธิษฐานหลวงปู่ดุลนะครับอ่าครับ อ่านะครับดูกันนะชัดๆนะครับ อ่านี่ครับชัดไหมชัดเลยเนาะอืมนี่นะครับ อธิษฐานหลวงปู่ดุลนะครับ กลับมาที่หลวงปู่เสาอีกทีนึงนะครับ อ่าครับเอ้ยนี่พระอาจารย์นี่ของพระอาจารย์มั่นนะครับโทษทีโทษที อ่านี่ครับอ่า ซูมกันได้ชัดๆนะครับอ่า นี่นะครับอ่าของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นี่เป็นของหลวงปู่เสานะครับ อ่าดูครับชัดๆเลยนะครับหลวงปู่เสา ประมาณได้อย่างนี้เลยนะครับอ่านะครับ ไปไปดูของครูบาอาจารย์อื่นกันต่อนี่หลวงปู่หลุยนะครับ นะครับในหลวงปู่หลุยนะครับ จันทสาโรนะครับ ดูอธิษฐานหลวงปู่หลุยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมพาไปเดินดูเรื่อยๆนะครับอ่าไป ครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับอ่า นี่ของพระอาจารย์อ่อนนะครับอ่า ญาณสิรินะครับ อันนี้ก็หลวงปู่ชอบนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ชอบนะครับอ่า อ่าดูกันนะดูกันชัดเลยนะครับในของหลวงปู่ชอบนะครับอ่า เห็นไหมฮะอ่านี่นะครับหลวงปู่ชอบนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่อธิธาตุนะครับหลวงปู่ชอบฐานะสโมนะครับ นะครับอ่านี่จะเป็นหลวงปู่ขาวนะ นะครับหลวงปู่ขาวอานาลโยนะครับ นี่ก็เป็น อาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาท่านหนึ่งนะครับ นี่พระอาจารย์พรหมนะครับอ่า พระอาจารย์พรหมจิรปุญโญนะครับ ผมพาเรื่อยๆนะครับมาใครสนใจก็มาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอ่า นี่พระอาจารย์กงมานะครับ พระอาจารย์กงมาก็เป็น อ่าดูติดท้ายของพระอาจารย์กงมานะครับใส่ปิ้งเลยนะครับอ่านี่ไหมอ่าใส่เป็นกระจกเลยนะครับอ่าสาธุกับพระอาจารย์นะครับ หลวงปู่ตื้อนะครับอ่านี่หลวงปู่ตื้อ นะครับ ผมพาดูเรื่อยๆนะครับ พระอาจารย์คำดีประภาโสนะครับอ่านะครับ นี่หลวงตาบัว หลวงตามาบัวญาณสัมปันโนนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกศานะครับอ่า เกศาธาตุของหลวงตาบัวนะครับอ่านะครับหลวงตาบัวญาณสัมปันโนนะครับ อาจารย์เจี๊ยะ จุนโทนะครับผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่า โอ้อธิธาตุท่านขาวจ้วเลยนะครับอ่าดูนะครับอ่าดูดู อืมนี่นะครับขาวจ้วเลยนะครับ อ่าว่าแล้วครับจะดมปิดนะหลวง หลวงปู่ชานะครับหลวงปู่ชาสุปัตโธนะครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ นี่เป็นเกศาธาตุเกศาธาตุหลวงปู่ชานะครับอ่า อ่านะครับ ดูกันให้จุใจนะครับพระอาจารย์จวนนะครับ พระอาจารย์จวนนี่หลวงปู่ล่านะครับ เขมะปัตโตนะครับอ่า นี่ก็เป็นอธิษฐานของท่านนะครับอืม นี่หลวงปู่ผางนะ หลวงปู่ผางนะครับอืม นี่ มีสองพระอาจารย์นะครับอ่า อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ผาง ปริปุณโญนะครับอ่า นะครับ นี่ก็เป็นอธิษฐานของท่านนะครับ นี่ก็พระอาจารย์สิงห์ทองนะครับธรรมวาโร นะครับ อาจารย์สุวัฒน์ สุวัจโจนะครับ นี่กระดูกท่านก็สวยเหมือนกันนะครับ พระธาตุท่านใส่ปิ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครูบาอาจารย์สายกรรมฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พระอาจารย์บัวสิริปุญโญสิริปุณโญนะครับอ่า นะครับไปดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่พระอาจารย์เขียนนะจิตศรีโลนะครับ อ่า นี่พระอาจารย์สิมนะพุทธาจาโรนะหลวงปู่สิมนะครับ อ่านะครับพระอาจารย์สามกินจาโนนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นทั้งนั้นนะครับพระอาจารย์ลี ธรรมะธรรโมทโรนะครับหลวงปู่ลีนะครับ อ่า มาดูอธิษฐานของพระอาจารย์ลีนะครับ อยู่ในพระอบนะครับใส่ปิ้งเลยนะครับ อ่านะครับ พระอาจารย์ลีครับนี่ก็เป็นพระธาตุของหลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับ อ่าดูนะครับ อ่านี่ก็ใส่ปิ้งเลยนะครับอ่านะครับเป็นอย่างนี้ ครูบาสายใจกรรมฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะพระอาจารย์ฟั่น อาจารโรนะครับ อ่า นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร รูปธาตุของท่านนะครับ ขาวจั๊วเลยเห็นไหมครับเนี่ยอืมนี่แหละครับ ประมาณอย่างนี้นะครับท่านทั้งหลายผมก็พามารู้จักนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ให้ท่านได้ ใครว่างๆก็มาเหมาะในการ มานั่งเจริญกรรมฐานนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ นะครับที่นี่ก็ผมยืนยันได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมาะแก่การมา ไหว้พระสวดมนต์นะครับ มาทำสมาธินะครับ ที่สำคัญคือไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ออกจากกรุงเทพมานิดเดียวอยากทำบุญ อยากทำจิตให้ผ่องใสเบิกบานนะครับทำงานเครียดๆนะอยากมาไหว้พระสวดมนต์ นะครับเชิญมาที่นี่เลยนะครับ ก็พูดเป็นก็เรียกอะไรนะ อภินิหารนิดหน่อยนะครับ ถ้าท่านอาจจะมีบุญเก่าที่เคยสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์นะครับ ท่านก็อาจจะมีอะไรที่สัมผัสเป็นพิเศษนะ ซึ่งท่านอาจจะรู้เองนะครับ จริงๆพวกนี้ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ <laughs> ที่พูดนี่คือเจอมากับตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ มาเจอหลายคน ที่ว่า สัมผัสกับพวกนี้นะครับ กรรมฐานเห็นไหมครับมีทางเดินเยอะเลยนะครับ เหมาะสำหรับการ เดินจงกรมนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับอากาศดีด้วยนะครับ ครับเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะพาไปเดินรอบๆบรรยากาศนะครับ พระธุตังคธาตุเจดีย์นะครับ วัดก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะร่มรื่นดีนะครับ นะครับ นะผมจะพาไปเดินรอบๆบรรยากาศนะครับ อ่านะครับพาไปเดิน ผมจะมาเดินให้รอบเลยนะครับ เผื่อใครอยากมานะครับ <coughs> นี่นะครับ แค่มาที่วัดก็มีความสุขเลยครับจิตสงบแล้วนะครับ การเป็นคนดีทำความดีมันทำง่าย นะครับไม่ต้องไปใช้คนเยอะนะครับ อ่านะครับเนี่ยบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมฮะ บรรยากาศสวยครับสวยมากๆ เห็นไหมครับสวยไหม สวยมากเลยนะครับมุมนี้ อ่านี่นะครับสวยมากเลย นะครับไปเดินกันต่อนะครับ ท่านจะเห็นว่าบรรยากาศรอบ พระธุตังคะเจดีย์นี่ก็ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นมากครับ นะครับ <coughs> ผมพาไปเดิน ดูเพลินๆนะครับ นะครับ นี่ท่านแม่ชีท่านก็เดินจงกรมนะครับ เห็นไหมท่านอายุมากแล้วแต่ท่านเดินคล่องเลยนะครับ เพราะท่านเดินทุกวันนะครับ อ่าเนี่ยดูบรรยากาศนะครับ นะ ครับ <coughs> ก็จะมีก็เดินจงกรมกันนะครับวันนี้คนน้อยหน่อย ปกติคนจะเยอะอยู่นะครับ อ่านะครับนี่ก็อีกมุมหนึ่ง ผมจะท่านดู เห็นไหมครับสวยไหมครับสวยมากเลยนะครับ นะครับนะครับ ครับ เห็นไหม นี่ก็เดินจงกรมกันอยู่นะครับเห็นไหม การทำความดีไม่ยากครับสร้างบุญก็ไม่ยาก ไม่ต้องไปขอใครหรอกครับไม่ต้องไป อ้อนวอนใครทำเอาเองนะครับทำบุญนี่ทำเอาเอง พระพุทธเจ้าบอกแล้วอัตตหิอัตตโนนาโถนะครับ ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอโน่นขอนี่นะครับ ทำเอาเองนะครับ ก็ ผมก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ อ่าก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อ่าก็ช่วยรบกวนนะครับ นะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อต่อกันไปนะครับคลิปเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยคนแชร์กันน้อยนะครับ <laughs> เรื่องความดีที่คนแชร์กันน้อยนะครับแต่ถ้าคลิป เรื่องที่ไร้สาระหรือเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีนี่จะแชร์กันเยอะนะครับ เราก็จะช่วยกันนะครับ ขอขอทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขนะโชคดีครับสวัสดีครับ